ห่อตัว baby ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ กด save คลิปนี้เอาไว้ใช้กันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ปูผ้าแล้วก็เอามุมผ้าเนี่ยพับลงมาแบบนี้ แล้วก็พาน้องมานอน โดยให้ขอบผ้าเนี่ยอยู่ตรงบ่าน้องพอดี แล้วเวลาห่อน้องให้จับแขนน้องไว้ที่หน้าอกตัวเองเนาะแล้วก็ห่อมาห่อมาปุ๊บให้จับจีบเล็กน้อย เพื่อให้กระชับลำตัวนะคะ เสร็จแล้วก็สอดไปด้านหลังทีหนึ่งก่อนเนาะแล้วก็เก็บชายผ้า แล้วก็จับแขนน้องเอามาวางที่หน้าอก แล้วก็ห่อลงมา จับจีบนิดนึงเพื่อให้กระชับลำตัวแบบนี้ แล้วก็สอดไปด้านหลัง แค่นี้เลยค่ะชายผ้าที่อ้อมตัวน้องออกมาด้านหลังเนี่ยก็จะทำให้น้องเนี่ยห่อตัวได้แน่นสบายไม่หลวมหลุดง่าย จะเก็บชายผ้าไว้ตรงนี้ก็ได้ และสิ่งสำคัญนะคะ จะต้องใช้ผ้าห่อตัวไซส์ใหญ่พิเศษ สี่สิบห้า นิ้วค่ะ จะได้ห่อตัวน้องได้ไม่หลวมหลุดง่ายค่ะ และข้อควรระวังอย่ามัดปมแบบนี้นะคะ เพราะว่าการที่เราไปมัดปมที่ผ้าห่อตัวแล้วทำให้ขาเขาอะไม่สามารถขยับได้อะค่ะ จะทำให้น้อง baby เนี่ยเป็นโรคข้อสะโพกเคลื่อนได้ค่ะ เป็นไงบ้างคะห่อตัว baby ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ ถ้าไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ กดติดตาม Iflin Baby ไว้ได้เลยนะคะ แล้วเรามาแชร์ประสบการณ์ไปด้วยกันนะคะ